สวัสดีสาวก Feel the Sun ทุกคนด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กับ skin ใหม่ยอน Witching Hour นะฮะหรือแปลเป็นภาษาไทยว่าจอมเวทยอนนั่นเองนะครับผมอะเด จอมเวทยอนกันเหรอ อย่างนี้มันก็ได้เวลาเพชรคนป่าแล้วละสินะ ใช่แล้วครับ วันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์ยอนเวทตามบอมคนป่า ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เป็นการเล่นยอนเวทครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะ และสำหรับใครที่กำลังสนใจ skin นี้ของยอนนะครับ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ คูปอง แต่ว่าเราสามารถสุ่มส่วนลดได้ สาม ครั้งครับผม ผมก็สุ่มไป สาม ครั้งและได้ส่วนลดมาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ สามร้อย กว่าๆคูปอง โดยส่วนตัวเนี่ยผมถือว่าคุ้มนะครับสำหรับ skin ที่มีโมเดลสวยแล้วก็เอฟเฟกต์ skill เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ โดยเฉพาะ ulti เนี่ยโอ้โหนึกว่า skin แบบพันกว่า และเดือนตุลาคมนี้ครับ skin สวยๆเยอะมาก อย่างนี้ครับเซเฟล่า skin เวฟเป็นต้นครับโคตรสวยเลยฮะแล้วก็มีวีร่ากับโอเมก้า Witching Hour ที่ จี เอ็ม แจกฟรีด้วยนะครับ อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันนะ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะได้รีวิวครบทุกตัวไหมนะครับ เพราะว่าเร็วๆนี้ผมต้องไปผ่าฟันคุดก่อนนะครับ แต่วันนี้ทุกคนต้องได้ดูยอนเวท skin ใหม่อย่างแน่นอนใครที่พร้อมแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วไปลุยกันเลยครับผม Richman Shop อาร์ วี ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม อาร์ วี ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนสบายมีเงินคืนที่
ต้อง
Richman Shop เท่านั้น เติมได้หลายเกมด้วยนะเอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy คนป่านะครับ วันนี้เราจะมาเล่นยอนเวท skin ใหม่กันนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป๊ะปังอลังการมากๆนะครับสำหรับ skin นี้นะครับชื่อ skin ว่า Witching Hour ซึ่ง Witching เนี่ยมันแปลว่าผู้ใช้เวทมนต์แม่มดเอ้ยผู้ชายต้องต้องเป็นพ่อมดนะครับผมอารมณ์แบบจอมเวทนักเวทประมาณนั้นนะฮะแล้วคุณผู้ชมคิดว่าผมจะพลาดเล่นยอนเวทได้ยังไงนะครับซึ่งผมต้องพูดตรงๆเลยว่าผมเล่นยอนเวทตานี้เป็นครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่าวะใช่แหละยังไม่เคยเล่นนะครับเคยเล่นสูงสุดน่าจะเป็นยอนแท้งอะสมัยก่อนนะครับเออแล้วก็ช่วงหลังๆมาเนี่ยบอมคนป่าเนี่ยก็ได้ทำการวิจัยยอนเวทนะครับจนแบบดังแบบพูดแตกเลยนะครับผมก็วันนี้มีโอกาสได้มาลองเล่นนะครับผมอ่าแต่ว่าผมได้ศึกษาคลิปของบอมคนป่ามาแล้วนะอารมณ์แบบว่าเราต้องหยิบยอนเวทมาในเกมที่เจอตัวบางๆเยอะๆแล้วเขาเข้าระยะเราสามารถ burst เขาครึ่งหลอดได้อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าเกมนี้ฝั่งตรงข้ามมีตัวแท้งนะเป็นโอเมก้านะครับผมก็มีหนึ่งตัวนะตัวอื่นๆก็ ไม่ได้หนาขนาดนั้นนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยกลัวแตกแล้วเออเมื่อกี้คือผมชั่งใจนะว่าแบบจะเสียฟิกเลยไหมผมว่าตายอยู่ดีอะนี่เก็บ มา solo queue อาร์ อีไปหนึ่งทีครับเรียบร้อยอ่ะแล้วฟอร์เรนติโนมาจับจอนจึงโจจึงใจตีแน่ last shot <laughs> <laughs> อุ้ย ulti เรา อุ้ยสวยจัดครับโอ้โหแต่ไม่มีท่า warp ว่ะถ้ามีนี่คือแบบโคตรคุ้มเลยนะทุกคนสามร้อยกว่าปองที่ผมได้มานะครับก็สำหรับใครที่กดไลค์คลิปนี้นะเออผมขอให้ทุกคนได้ส่วนลดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอาจจะแบบเหลือแบบร้อยปองอะไรอย่างงี้นะครับผมวันนี้ผมก็ดวงกลางๆนะนะครับได้มาสามร้อยกว่าถือว่ากลางๆนะครับผมโดยรวมสำหรับ skin นี้นะครับผมชอบนะมันเป็นโทนสีม่วงที่สวยมากๆนะครับแล้วก็ขาวตัดม่วงอ่ะเออมันเข้ากันดีนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยยังไม่มี skin ยอนเลยแล้วอยากมี skin นี้เป็น skin แรกนะครับในราคาย่อมเยาวที่แบบไม่แพงมากนะผมว่าโอเคว่ะ skin นี้ผ่านนะครับแต่ถ้าใครที่แบบอยากได้ความอลังการอยากได้ท่า warp ก็อาจต้องมองหา skin อื่นนะอาจจะเป็น skin ยอนมังกรอะไรอย่างนี้นะครับมาซอยกันหน่อยครับผมนี่ยอนเวทปะทะเทลอันนานะครับเอออู้ skin ไทยซะด้วยนะที่กด ulti ขู่ไปก่อนเลยครับอ่า ulti แบบอยู่แบบร้อยเมตรก็มองเห็นน่ะ <laughs> โคตรสวยนะครับเฮ้ยเอาบะล่าเอาบะล่าเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนแบบ Feel the Sun ท่าสองแบบมีความฟุ้งๆเหมือนปลาข้าวสารเสกเดียว <laughs> ไม่ใช่ครับอันนี้พ่อมดกูแบบจะไปหมอผีซะแล้วนะฮะเออหรือว่า witching ในหน้าที่นี้มันแปลว่าหมอผีวะมันแปลอย่างนั้นได้หรือเปล่านะผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะครับอ่าแล้วตอนนี้ไอเทมชิ้นแรกแล้วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเฮ้ย เฮ้ย passive เรามาเป็น damage เวทรัวๆครับผมคือยอนเนี่ย passive ของเขาคือจะยิงออกมารัวๆนะแต่จำไม่ได้ว่ากี่ดอกนะครับไม่ใช่ main ยอน <laughs> ใครรู้ว่า passive main ยอน มากี่ดอกนะครับคอมเมนต์กันได้นะตอนนี้ขอซอยก่อนเอาแล้วได้เป็นเทวันนาแล้วจังหวะนี้โอ้โหกู flick ไม่ทันเลยนะครับเออก็มาดิมาเออมึงโดดเข้ามาดิเลือดน้อยก็สู้นะเว้ยเคลียร์ creep ก่อนดีกว่าครับเออโอ้
สายล่างจะได้อะไรครับ จังหวะนี้ฮะ
อุ้ยเมื่อกี้พี่เลย พี่เลยอะไร
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาแหย่มกับยอนเวทนะฮะไอ้พวกนี้มันดูถูกใส่บอมคนป้านะครับและตอนนี้เราได้รองเท้าเจาะเกราะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมออกดาบ Z เป็นชิ้นแรกนะเพราะผมมองว่า passive ของยอนเนี่ยมันน่าจะเข้ากับดาบ Z นะครับผมแล้วช่วยให้เรามี damage ที่แบบว่าเออมันเยอะขึ้นนะแต่ถ้าออกรองเท้าเจาะเวทชิ้นแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยให้ให้อะไรเราแรงขึ้นเลยนะครับประมาณนั้นอ่าออกดาบ Z มาก่อนน่าจะดีกว่านะครับเผื่อใครไปเล่นตามไงเออแบบผมเล่นตามบอมคนป่าคุณมาเล่นตามผมอีกทีอะไรประมาณนี้นะครับและชิ้นต่อไปก็จะเป็นดาบอโพคลิปนะครับผมซึ่งผมมองว่าดาบอโพคลิปเนี่ยมันก็จะช่วยให้แบบยอนแบบว่ามีความ burst damage ถูกไหม เออเราแบบใช้ skill แล้วก็ติดมือม่วงนะครับแล้วก็ burst ออกไป นะฮะแต่ถ้าจะให้ได้ผลดีๆเนี่ยก็ต้องใส่กับพวกตัวบางๆอย่างเทวนาสนะครับเกมนี้แล้วไอ้ลอริออนนี่มันแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวมึงแค้นกูแล้วเนี่ยโอ้โห ไปลุยกันต่อครับตอนนี้บอกเลยว่าสถานการณ์ย่ำแย่มากโอ้โหปลาไหลนี่คือกวาดหมดจริงๆและคนนี้เขายังเลงผมไม่เลิกครับมามามึงเลงกูเหรอผลักเขาป้อมอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยโอ้โหเพิ่งหกนาทีมึงกวาดป้อมนอกกูหมดเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเกินไปเกินไปครับอืม เดี๋ยวตั้งสติก่อนสตาร์ทแก้เกมครับผมว่าต้องเล่นในป้อมว่ะลิงนี่น่าจะต้องปล่อยแตกครับเล่นสูงเกินนะเราต้องเล่นต่ำๆแล้วครับเออแต่จะว่าไป หมวกยอน skin นี้สวยนะครับเนี่ย ใช้ได้ว่ะสีม่วงๆนะครับ <laughs> คนดูบอกมึงเล่นเกมก่อนไหมนะฮะ โอเคครับไปลุยกันต่อครับ creep ซ้ายเนี่ยหูฝั่งตรงข้ามไม่โผล่แบบซ้าคนเดียวรีบเคลียร์รีบกลับครับมี flicker อยู่นะใครมาก็เอาตัวรอดไปครับนะโอเค แต่ต้องร้อยยี่สิบ นะครับผม มี creep ตรงนี้เกิดนะปลาไหลอยู่ด้านบนโอ้โหแล้วปลาไหลมัน เดี๋ยวนะไม่รู้ทีมเรามีตัดเลือดหรือเปล่านะไม่งั้นยอนเวทนี่ต้องออกตัดเลือดเองหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซอยใส่ปลาไหลไปเนี่ยเขาน่าจะดูดเลือดเราคืนได้นะ เออ ครับค่อยๆเล่นไปทุกคน เดี๋ยวเกมนี้ค่อยๆเก็บตังค์นะครับเกมเริ่มตามแล้วโอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่แบบป้อมหยวนครบเลยอะฝั่งผมป้อมแตกหมด <laughs> นี่ขนาดมีคิกซี่เนี่ยอ่าตอนนี้เราได้มาเป็นดาบอโพคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราจะเริ่ม burst damage ใส่ตัวบางๆได้นะอ่านี้แบบหลักการจากช่องบอมคนป่าเลยนะครับผมแต่ว่าโอ้โหมันเอาโอเมก้ายืนนำเด็กกูจะยิงไงวะเนี่ย นะฮะ คือเล่นเซตนี้นี่คือห้ามเจอแท้งแม้แต่ตัวเดียวเลยหรือเปล่าครับ เออผมว่าเกมนี้ก็ตัวบางอยู่นะเจออาอีนะครับลอริออนก็ไม่ได้บางขนาดเอ้ย <laughs> ลอริออนไม่ได้แข็งขนาดนั้นเออมันก็ออกของแท้งอยู่นิดหน่อยเทลอันนัทก็บางเฉียบนะครับผมแต่ว่าระยะเขาก็ค่อนข้างไกลนิดหนึ่งนะครับการที่เราจะไปซอยใส่ก็อาจจะยากนะจังหวะนี้ฟิโลซันอ้าวโอ้โห ตานี้มีแต่คนแบบว่าสกัดขาดาวรุ่งไงครับ ว่าจะ Feel the Sun แบบเท่ๆซะหน่อยเออแบบว่า ยอนสายเวทมันอาจจะแบบว่า Feel the Sun แรงหรือเปล่านะเออแต่ต้องรอมี Boomstick ก่อนนะครับถึงจะแรงไปครับตอนนี้เลเวลสิบเอ็ดนะครับสถานการณ์คือวิ่งเคลียร์ creep ซ้ายขวาหน้าหลังจนมึนไปหมดแล้วนะตอนนี้แต่ก็ดีเหมือนกันนะฝั่งตรงข้ามเขาส่ง creep มาให้เราเราก็ฟาร์มแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องออกไปไหนไกลนะ แล้วลิงข้างบนนะบวกกับโอเมก้าและโดนซ้อนเฮ้ยลิงเก็บได้ว่ะ เฮ้ย ลิงมึง solo queue โอเมก้าได้ไงวะเนี่ย มันเป็นไปได้ด้วยเหรอครับ เออ ไม่รู้แฮะนะครับขอเคลียร์มันม่วงก่อนนะฮะกลายเป็นมังกรแล้วตอนนี้ อ่า มัน โอ พี เนาะไอ้ Dark Slayer patch นี้นะครับดูเดี๋ยวส่งมันม่วงมาตลอดนะครับดัน wave อ่า และยอนเวทของเราตอนนี้ได้มาเป็น Boomstick เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาดิมาดิอ้อยแน่จริงก็ลงมานะเคยโดน Feel the Sun ยัดหน้าเป้าครับขออนุญาตฟาร์มซ้ายนิดนึงครับจังหวะนี้แล้วลิงวัดหนังเกิดมาแล้วมึงไม่ไปเคลียร์ล่างวะมาเลนเดียวกูทำไมเนี่ยชิบหายแล้วคิวกอสมาด้วย เฮ้ยยอนเวทโอ้โหทำไมกูเคลียร์ creep ช้าจังเลยโอ้โหแตกเรียบร้อยครับได้คิวกอสคืนมาแต่ไม่น่าจะคุ้มโอ้โหแล้วป้อมบน มันเอาไปหมดแล้วจังหวะนี้แต่ว่าเทพยองเราเฮ้ย อย่าเพิ่งตัดใจ ย้อนเม็ดส้มเขาก็ต้องสู้สามทางได้กันทั้งนั้นแหละไก่แค่ creep นะครับที่เดินมาย้อนอย่างเรามันต้องเคลียร์ได้อยู่แล้วโอ้โหไอ้นี่มันก็เล็งกูไม่เลิกเลยฮะตรงนี้ครับโอเมก้า
ฟิกเกอร์
ป้อมเหลือแค่นี้โอ้โหกูว่าแล้วไงปลาไหลครับนักทุบตึก ไม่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 กูไม่ให้มึงลูดใส่กูเด็ดขาดนะครับรักษาระยะห่างแล้วก็ตีซอยเข้าไป โอ้โหมันถึกเหมือนกันเนาะนะครับปลาไหลไปลุยกันต่อครับเดี๋ยวผมอุ๊ย มีคนแวบๆว่าจะไปฟาร์ม creep ซ้ายซะหน่อยครับไม่ไปละ <laughs> ไม่ปลอดภัยครับลอริออนจ้องอยู่ตลอดเวลา เช็คไปจังหวะนี้ไม่เจอใครหน้า Dark Slayer ครับโอ้โห creep แบบใหม่ครับผมอ่าตุ๊ตาตอมแต้มติตี้โคตรเท่เลยว่ะ ไหลเป็นเหล็กโตโล่อ่า แน่จริงก็โดดเข้ามาครับอ้อยแต่ว่าผมจะพยายามเก็บ skill สองไว้ผลักอ้อยออกนะครับลุยกันต่อครับกับตูตาต่อมแต้มติตี้นะฮะเฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่าฟอร์เรนมันรำใส่ creep ค่อนข้างแรงเลยนะครับเนี่ย เออผมนี่ทำ damage น่าจะไม่เท่าฟอเรนติโนนะสำหรับตูตาต่อมแต้มติตี้ นะครับผมใครเป็น main ฟอเรนติโนลองคอมเมนต์กันมาหน่อยว่ามันแรงเพราะอะไรนะสำหรับฟอเรนติโนนะ มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเหมือนจะคุ้นๆนะครับผม และตรงนี้ครับลิงวัดหนังเอาวะเอาวะ slow ให้เพื่อนหนึ่งทีครับเออ Feel the Sun ทำไมมันมีแต่คนขัดแข้งขัดขาว่าเฮ้ยนะฮะโอ้โหลอริออนโดดเข้ามารับ Feel the Sun ไม่งั้นถ้าโดนเทลเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ตัวแตกนะเพราะว่าของผมเนี่ยเริ่มเยอะ เสียดายว่ะไปลุยกันต่อครับตอนนี้เลเวลสิบห้าแล้วนาทีที่สิบสามนะครับทีมเรารวมตัวกันอยู่ตรงกลางแต่ว่าโอ้โห wave ซ้ายขวาไม่ดีเลยครับ wave ซ้ายกำลังจะตกแล้วลิงเข้าไปบวกให้ผมไปช่วยไม่ได้ว่ะจริงๆไม่ควรบวกช็อตนี้ต้องถอยครับเพราะว่า wave ซ้ายเข้าแล้วนะฮะต่อให้เรา fight ชนะเราก็โดนมันม่วงตีป้อมแตกแพ้อยู่ดีนะครับผมคือก่อนที่เราจะไปบวกเนี่ยต้องเคลียร์ creep ซ้ายขวาให้เสร็จก่อนนะครับ หรืออย่างน้อยต้องมีคนนึงอ่ะไปดู wave นะฮะซึ่งเมื่อกี้มันไม่มีครับผมต้องไปนะโอเคครับตอนนี้เราได้ไอเทมหกชิ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับยอนเวทนะฮะและตรงนี้ขอให้รอดนะเพื่อนโอเคยังรับได้อยู่ครับฟอเรโน เกมนี้เราต้องมีฟอเรโนเอาไว้รำใส่โอเมก้านะครับ ขอแค่โอเมก้าตายทุกอย่างคือจบเดี๋ยวยอนเวทแบกเองนะครับนี่แต่ตอนนี้นี่ เหนื่อยกับตุตาต่อมแต้มมากจริง <laughs> มาเคลียร์ต่อครับนี่ดูพลังยอนเวทครับรูดตุตาต่อมแต้มเป็นยังไงบ้างครับอ่า ความแรงก็ใช้ได้นะครับแต่ผมว่าถ้าสายกายภาพน่าจะเคลียร์ creep เร็วกว่า นะครับผมเหมือนยอนเวทเกิดมาเพื่อตัวบางๆเท่านั้นน่ะอย่างเช่นเจอป่าเอเลนดอร์นะครับเจอโรมิงเป็นอะไรดีบางๆนะครับช่วงนี้มี roam อะไรบางๆบ้างลูอี้นี่บางไหมก็ไม่ได้บางมากนะหรือว่าเคน roam น่าจะเป็นเคน roam มากกว่านะครับถ้าเป็นมูลาด roam เนี่ยผมว่าน่าจะโดนสับตุยนะครับผม มาลุยกันต่อครับโอ้โหดูมันเอาโอเมก้ามานะฮะอุ้ย ฝั่งตรงข้ามได้ God Slayer ตอนไหนวะ <laughs> มันเอาโอเมก้าตัวเดียวมาค้ำแล้วก็เปิด God กันสบายเลยฮะ เออจริงยอนเวทก็ แอบโดนแก้ทางง่ายเหมือนกันนะครับเนี่ย นะ โอเคครับตอนนี้ผมน่าจะต้องการนี่แหละ ตายเกิดนะครับสลับเคียวทิ้งไว้ มา เจอกันหน่อยครับผมสำหรับยอนเวทของหกชิ้นซึ่งสำหรับมาโคในการโดนสามทางแบบนี้แล้วก็เสีย God Slayer นะครับผมแนะนำให้เคลียร์มันม่วงอย่างเดียวนะครับห้ามคิดที่จะบวกเด็ดขาดนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยพูดยังไม่ทันขาดคำลิงวัดหนังกูแตกไปแล้วครับคือถ้าจะบวกเนี่ยต้องมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะว่าจะฆ่าได้ภายในสองวินะฮะเออถ้าฆ่าช้าเนี่ยก็โดนซ้อนอีกนะครับ แต่ก็เกมนี้พอเพื่อนตายมันก็เหลือแค่สี่ต่อห้านะครับโอกาสชนะตอนนี้น่าจะน้อยมากๆเลยครับผมและด้วยความเป็นยอนเวทครับ เมื่อกี้ซอยโอเมก้าแบบไม่สะกิดเลย <laughs> นะฮะโอ้โหเรียบร้อยครับผม ผมพยายามเต็มที่แล้วฮะได้เท่านี้จริงๆสำหรับยอนคลิปนี้ครับเป็นยังไงบ้างสำหรับยอนเวท skin ใหม่ผมมองว่ายอนเวทเนี่ยเล่นได้จริงแหละแต่ข้อจำกัดค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับผมอย่างแรกเลยฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องมีแต่ตัวบางๆนะครับห้ามมีตัวหนาเด็ดขาดแล้วก็ต้องยอมรับข้อเสียให้ได้ว่ายอนเวทเนี่ยมันเคลียร์ creep ช้ากว่ายอนกายภาพค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะฉากที่คิวกอดตีป้อมล่างนะครับโอ้โหผมพยายามเคลียร์ creep สุดชีวิตเลยแต่ทุกอย่างมันก็สายเกินไปจนป้อมแตกนะครับก็สำหรับใครที่จะไปเล่นตามแบบจริงจังนะครับแบบว่าเอาลง rank สูงๆอะไรเงี้ยต้องศึกษาข้อดีข้อเสียแนวทางการ draft ไอเทมต่างๆให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเล่นนะฮะไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้ดาวร่วงได้นะครับผมก็สุดท้ายนี้ผมขอทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ